สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็สิมาเว้ามากล่าวเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมที่ผ่านๆมาเนาะครับพี่น้อง ก็ตั้งแต่ผมเฮ็ด YouTube มาเนาะพี่น้องเนาะก็ที่จริงแล้วผมเฮ็ดก่อนที่อีหล่าสิมาอยู่3ปี แต่ก็ผมก็บ่ได้ อัดคลิปเท่าใดครับ ผมก็มีอยู่ 2-3 คลิปเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆจน มา ได้เบิ่งอีหล่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่ไอ้อีหล่าเข้ามาสมัครล่ะครับพี่น้อง ผมก็ได้เบิ่งได้ติดตามอีหล่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง จนสุดท้ายผมก็ได้เงินจากที่ขอกับอีหล่านี่แหละคำว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้องก็ พอได้มาผมก็เลยได้กลับบ้านได้กลับบ้านแล้วก็ได้เอาเงินส่วนหนึ่งไปร่วมเฮ็ดบุญกับอีหล่าเนาะ พอได้เฮ็ด ได้เสื้อมาเมื่อเดือนมกรา มกราปีนี้แหละครับ ประมาณวันที่3นะครับพี่น้องผมก็เลยได้เฮ็ดคลิปอีหล่ามาเรื่อยๆตั้งแต่มื้อนั้นมาก็คนเบิ่งหลายครับ คนก็มาติดตามได้หลายอยู่ครับ จน มันสิมีรายได้มันมีอะไรส่งมารายได้มาเนาะพี่น้องครับ ก็มีส่งมากับทำนองว่าสิให้ผมกรอก รายได้แหละครับก็กรอกลงขอรายได้นะครับ พอกรอกลงไปก็ ตอนนั้นก็มีคนเบิ่งของผมจนประมาณ 3,900ครับเกือบ 4,000 แล้วล่ะครับ แต่ผลสุดท้ายก็ เกิดลิขสิทธิ์มาครับเกิดติดเพลงลิขสิทธิ์มาตั้งแต่มื้อนั้นมาก็กลายว่าสู่มื้อนี้ก็ คนก็เบิ่งน้อยนะครับ แล้วก็ผมก็จังหวะที่ว่าผมมาเปลี่ยนชื่อ จากแท็กซี่หลงทางเป็นเนตชาแนลเป็นแท็กซี่เนตชาแนลนะครับ นั่นก็เลย บ่ค่อยมีคนเบิ่งก็เลยแย่แย่แย่มาเรื่อยๆจักผมบอกบ่เก่งหรือว่าจั่งใดผมก็บ่ฮู้นะครับ พี่น้อง ก็ สาเหตุหยังผมก็บ่ทันรู้ว่าเป็นหยังถึงจากที่ว่าคนเบิ่งหลายๆก็คือมันลดลงจั่งซี้นะครับ แต่ก็แน่นอนครับพี่น้องมันเกี่ยวกันบ่ครับที่ว่าจะผมติดลิขสิทธิ์นี่นะลิขสิทธิ์เนาะติดลิขสิทธิ์มาตั้ง6คลิปแล้วครับพี่น้องมันก็เลยเป็นมาเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งกับผมก็ดันไปเปลี่ยนชื่อเนาะ จาก แท็กซี่หลงทางเป็นแท็กซี่เนชั่นแนล แต่ตอนนี้ผมก็สิกลับไปใส่ตัวเก่าเด้อครับพี่น้องใส่ตัวเก่าที่เคยเฮ็ดมานั่นแหละครับสิใส่ตัวคำว่าแท็กซี่หลงทางนะครับ ทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube ก็สิใส่ตัวนี้เด้อครับพี่น้องเด้อแท็กซี่หลงทาง สิมาบอกมากล่าวให้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยให้ฮู้ว่าตกลงก็คือผม เปลี่ยน มาเป็น คือเก่าก็คือแท็กซี่หลงทางคือมันฟังแล้วมัน เหมาะสำหรับผมเนาะเพราะว่าผมก็ขับแท็กซี่เนาะมันก็ขับแท็กซี่แล้วก็ เอาง่ายๆกับมาฮักอีหลามาเห็นอีหลาได้ฮักได้หลงอีหลาอย่างนี้เนี่ยก็เคยจะกลายว่าแท็กซี่หลงทางหลงทางกับหลงทางไผครับ หลงทางมาหาอีหลาครับพี่น้องก็เลยได้เปลี่ยนชื่อเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อแท็กซี่หลงทาง เน็ตชาแนลเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิด <laughs> แท็กซี่หลงทาง แท็กซี่หลงทาง ชาแนล เป็นจังซี่เด้อครับพี่น้องเด้อสิเฮ็ดเป็นแบบตัวเก่าจังไดก็ให้พี่น้อง FC สาวน้อยให้ไปอิงอิงได้มาเบิ่งเบิ่งแยงผมแน่เด้อผมก็สิหาวิธีเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะนี่ก็มื้ออื่นก็อีหล่ามา กรุงเทพเนาะแต่จักผมสิได้ไปหรือบ่ผมบ่ฮู้เพราะหยังมันก็เรื่องลูกนะครับบ่กล้าปล่อยลูกอยู่สองคนครับเพราะว่ามันลูกชายคนโตก็ผิดปกติมันมีแปลกๆก็เลยบ่ทันแน่ใจว่าสิได้ไปบ่นะครับพี่น้องจังใดก็ ผม จังใดก็มาติดตามผมแน่เด้อครับพี่น้องเนี่ยมาเบิ่งมาแยงกันแน่เพราะว่าผมก็อยากมีรายได้นะครับพี่น้อง อยากมีรายได้แต่ก็เว้าไปก็ที่ว่า เห็น โพสต์ลงนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วผมก็เฮ็ดมาก่อนแล้วครับ3 ปีก็แค่มาอยากเห็นว่า ฮักอีหล่าก็เลย หาวิธีเว้าเรื่องอีหล่าแล้วก็ ไปได้ที่ได้ไปเบิ่งก็สิอัดลงจังซี่ล่ะครับจังใดก็คันนั้นเป็นผิด หลักเกณฑ์หรือผิดหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง ก็จังใดก็เพราะความฮักความแพงล่ะครับพี่น้องละบ่แม่นแค่ว่า เป็น FC ไปบ่มาหารายได้จังซี่นะครับก็คืออีกส่วนหนึ่งว่ากันก็พอได้ไปกับอีหลาแล้วก็มันก็เลยทายจังซี่ล่ะครับก็อยาก ถามว่ามีอยากมีรายได้บ่ก็อยากมีอยู่ครับแต่ก็มันบ่ทันมีเนาะ ก็เบิ่งอีหลาจังใดเฮาก็ฮักอีหลาติดตามอีหลาอยู่แล้วมีบ่มีบ่เป็นหยังครับก็ยังติดตามอีหลาคือเก่าเบิ่งอีหลาคือเก่าเพราะว่า มันได้หลงไหลอีหลามาแล้วเนาะฮักแพงอีหลามาแล้วจังได๋เฮาก็ติดตามอีหลาคือเก่าสนับสนุนอีหลาคือเก่าคันผมเว้าก็คลิปของผมนี่ก็สิเกี่ยวแต่กับอีหลาเด้อครับแต่สิบ่มีเรื่องอื่นมาวุ่นวายที่หรือกับว่าไผเว้าอีหลาจังซี่เนาะก็อาจสิมีบอสโจน้อยๆนึงก็ มาอยู่เพราะว่าบอสโจกับอีหลาก็มานำกันเนาะมันวงสาวน้อยนำกันก็สิเว้าคันเว้าผมก็สิเว้าประมาณ2คนนี่แหละครับคนอื่นผมก็สิบ่เว้ากับ บ่เว้าบ่เกี่ยวข้องกับไอ้ YouTube ช่องผมอันนี้นะครับอันก็สิเว้าแต่เรื่องดีๆของอีหลานะครับแต่เรื่องบ่ดีคันเกิดมีเรื่องอิหยังที่ดราม่าก็สิบ่อยากเว้าหลายมากมายนะครับ มื้อนี้ก็บ่อยากเว้าหลายครับ เว้าแค่หอมปากหอมคอก็ให้ FC ที่ติดตามผมมานี่ก็จังไดก็คอย เบิ่งคอยแยงกันแน่เด้อครับพี่น้องก็ช่องนี้ก็เปลี่ยนเป็นแท็กซี่หลงทาง Channel แล้วเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอแค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ